ส่วนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสงขลาเองนะครับก็มีผู้ลงทะเบียนสูงเป็นอันดับสองของภาคใต้และก็สูงเป็นอันดับที่สิบเจ็ดของประเทศไทยจากข้อมูลสะสมของหน่วยหน่วยรับนะครับแล้วก็ลงข้อมูลในระบบถึงวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาลงทะเบียนมากที่สุดที่อำเภอจะนะจำนวน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รายด้วยกันครับ
เราต้องบอกนะคะว่าถ้ารวมผู้ลงทะเบียนนะตอนนี้ก็โยเทสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสี่รายนะคะ
ครับ
โดยลงทะเบียนกับกรมบัญชีกลางในโยเท หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ ลงทะเบียนกับธนาคารออมสินในโยเท แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย ธนาคารธกสในนายโยเท หกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ กระทรวงการคลังในโยเท สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบเจ็ด ราย แล้วก็ธนาคารกรุงไทยในนายโยเท ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบแปด รายนะคะ นี่เป็นข้อมูลและวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะของผู้ลงทะเบียน
ครับ
โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ